สวัสดีค่ะ ตอนนี้สดาอยู่ที่บ้านเพิ่งกลับมาถึงบ้านไป ซื้อของที่กรุงเทพมาแล้วก็กลับมาฟินมากเลยข้าวโพดมาถึงบ้านเต็มเลย ดีใจมากเลย ก็สดาสั่งข้าวโพดไปหลายวันแล้วเพราะดีว่าจะเอาบาร์บีคิวเพราะว่าบาร์บีคิวออกใหม่มาเพิ่งได้กินไปแค่หนึ่งกระปุกเอง แล้วก็ เขาก็เอามาให้สดาวันนี้ แน่
บาร์บีคิวด้วย
บาร์บีคิว รสบาร์บีคิวนะจ๊ะนี่บาร์บีคิวบาร์บีคิวเดี๋ยวลองชิมดูว่าบาร์บีคิวอร่อยไหม หอมบาร์บีคิวมากเลยอ่ะงั้นแม่ลองชิม อืม บาร์บีคิวแบบ จะได้กลิ่นบาร์บีคิวแล้วก็ หอมหอม ออกหวานออกหวานหน่อยๆไหม จะออกหวานหวานนิดนึง
มันต้องหวานนิดนึงจะอร่อยนะหวาน
จะออกหวานหวานหน่อย
หวานนิดนึงแบบ
อืมแล้วบาร์บีคิวอร่อยอ่ะเราไปกินที่ภูเก็ตชอบอ่ะ มันจะออกหวานหวานอ่ะ เราชอบติดอารมณ์หวานหวานนิดนึงอ่ะ อร่อยอร่อยอันนี้จะออกหวานหน่อย ส่วนรสธรรมดา ก็ รสปกติอะ original ก็เหมือนเดิมค่ะ ยังไงมันก็อร่อยอยู่แล้วนั้น original อันนี้โซดาขโมยมาจากภูเก็ตแล้วมาใส่กระปุกเก่าของโซดาขโมยมาจาก ของพี่สาว กับพี่เขยเขาขายอันนั้นเขาขายเป็นถุงอันนี้เป็นรส รส original อร่อยอ่ะ ดีใจอ่ะจากที่ไปกรุงเทพก็นั่งกินหมดไปแล้วหนึ่งกระปุก กินไปแล้วหนึ่งกระปุกนี้ได้มาใหม่
ก็ดีหมดหมดกระปุกแล้วเหรอ
กินหมดไปแล้ว
อยากกระปุกเก็บแล้วมันกินหมดแล้ว
กินหมด แม่ตกใจว่ากินกินหมดกระปุกเลยเป็นคนอย่างนี้เดี๋ยวก็ร้อนในเดี๋ยวก็ต้องกินยาขมอีก
รู้ดิ หน้าก็ร้อนในเนี่ย
หุยบาร์บีคิวเลิศมากๆอันนี้เป็นคือตอนนี้มีสองรสนี้นะ
อืมอะไรวะเพิ่งเอามาหยกหยกนั่นหมดละ เอาในกล่องเนี่ยเอาไว้ใส่ของ
คือ สามารถสั่งได้ทั้งสองที่เลยก็คือเจ้าของเจ้าของข้าวโพดที่สดาเคยให้ไลน์ไว้แล้วคืออันนั้นคือเป็นเจ้าของแล้ว
แล้วนี่ทำไมไม่กิน มันนานๆแล้วมันเป็นน้ำมันโต
ไลน์ของ
มันจะเป็นน้ำเนี่ย
อ่าอีกไลน์หนึ่งก็คือเป็นน้องชายเจ้าของที่อยู่ภูเก็ตพี่เขยของโซดาเองเดี๋ยวโซดาจะทิ้งไว้ที่หัวคลิปอีกทีหนึ่ง
แห้ง มันงอมมาก อืมมันงอมมากแล้ว
ถ้าเป็น
เพราะว่าขาวๆอร่อยนะ
เจ้าของอ่ะเขาจะใส่เป็นกระปุกแบบนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดที่ภูเก็ตอ่ะเขาจะใส่เป็นเป็นถุงราคาสามสิบบาทส่วนแบบนี้ห้าสิบห้าบาทแต่ว่าถ้าเป็นรสบาร์บีคิวอ่ะจะหกสิบบาทเพราะว่ามันเห็นเขาว่าต้นทุนอะไรมันก็จะแพงกว่าคือใครอยากสั่งร้านไหนเจ้าไหนก็ได้ค่ะต่อไปอาจจะ ที่ภูเก็ตก็อาจจะมีแบบกระปุกหรือว่าที่เจ้าของก็อาจจะมีแบบถุงยังไงเดี๋ยวสดาจะมาแจ้งอีกทีแล้วก็วันนี้แสดงแฮปจะมาเล่าให้ฟังคือเจ้าของเอามาให้โซดาสองอย่างโซดาสั่งไปหลายกระปุกแต่คือเขาบอกว่ามีของแค่นี้คือเขาบอกว่ามีแค่นี้โซดาไปก่อนแล้วโซดาก็บอกว่าหรออะไรเงี้ยจริงๆโซดาสั่งแบบไปคิวอะสามอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้นั่นเยอะอะแต่มีแค่นี้แล้วเขาก็บอกว่าแล้วก็มีอันนึงอะเป็นรสชีส ยังไม่มีขายนะ จริงๆเขาจะลองมา คือเขาจะเอามาไว้ชิมเอง แต่โซดาบอกว่าโอ๊ยให้โซดามาเหอะโซดาอยากชิมเขาบอกว่ายังไม่ขาย เจ้าของจะไม่ให้นะ แต่โซดาบอกว่าให้มาเถอะเพราะโซดาอยากกินรสชีสเดี๋ยวลองมาชิมซินี่โซดาได้กินคนแรกเลยเนี่ย รสชีส อืมรสชีสก็อร่อยอ่ะ มันจะหอมหอมชีสอ่ะ มันจะได้กลิ่นชีสอ่ะถ้าใครชอบชีสก็จะชอบ แต่ถ้าใครไม่ชอบชีสก็จะว่ามันไม่อร่อย อืมอร่อยอร่อย อืมหอมอ่ะ จะออกหอมชีสแล้วออก
เหมือนกันจะกินรส
จะออกหอมชีสแล้ว แล้วออกหวานหวาน คือส่วนมากข้าวโพดมันจะค่อนข้างคล้ายๆกันค่ะ อย่าง original ก็จะออกเค็มๆ อย่างบาร์บีคิวก็จะออก ได้กลิ่นบาร์บีคิวแล้วหวานนิดนึง ส่วนอันนี้ก็จะออกหวานหน่อยแล้วก็ได้กลิ่นชีสชีส จะออกอารมณ์หวานๆหน่อยนะไม่เค็ม อืมอร่อย หอม อืมรสชีสทำขายเลยพี่ มันก็เจ้าของบอกว่า เอ้ยรสชีสเดี๋ยว จะเก็บไว้กินเองมีการโซดาบอกว่า เป็นเจ้าของจะเก็บไว้กินเองอยากให้โซดามาเหอะ เขาก็ให้มาขอบคุณมากเลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะ ตอนนี้มีขายแค่ original กับ กับบาร์บีคิวนะ เดี๋ยวไม่ใช่ไปสั่งชีสนะชีสอันนี้โซดาลองเอามาชิมดูต่อไปเขาอาจจะมีขายแล้วก็มีหลายรสแหละ เดี๋ยวโซดาจะทิ้งไลน์ ที่สั่งไว้บนหัวคลิปนี้อีกรอบนึงนะจ๊ะไปสั่งได้เลย จะเอาแบบไหน สั่งได้ทั้งสองเจ้าเลย เออลืมบอกอย่างหนึ่ง มี จริงๆอ่ะมีมีข้าวโพดอะขายที่ที่ที่อื่นด้วยนะ มีเจ้าอื่นอ่ะโซดาก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามีคนอ่ะ บอกโซดามาว่าไปซื้อมาแล้วมันมันไม่ work มันไม่กรอบเท่า แล้วมันก็ เหมือนไม่ค่อยสดใหม่หรือเปล่า เนี่ยมีคนมีน้องมาบอกโซดาในไลน์โซดาก็แบบว่าอุ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนได้มีคนพูดมาประมาณสองสามคนแล้วว่าแบบเจอร้านอื่นด้วยนะ แต่มันไม่อร่อยเท่านี้ ยังไงก็ดูดูแล้วกัน ถ้าเกิดอยากอร่อย confirm แน่นอนเลยก็ละ ยี่ห้อนี้นะ บีคอนเพราะว่า คือเขาขายดีมากอ่ะ คือเนี่ยโซดาสั่งเป็นสิบยังได้มาแค่เนี้ยเลยอ่ะเขามาให้โซดาแค่นี้ เพราะมันขายดีมากไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความสดใหม่แล้วก็น้ำมงน้ำมันคือแบบมันไม่เหม็นหืนนะเจ้าอื่นมันอาจจะไม่กรอบแล้วมันก็อาจจะเหม็นหืนเพราะเขาไม่ได้ดูแลตรงนี้ ยังไงก็โซดาว่าสั่งเจ้านี้ดีกว่า ไม่ได้เชียร์นะ แต่คือมันเลิศจริงๆโซดามันแนะนำตั้งแต่เขายังไม่ขายอ่ะแล้วตอนนี้เขาขายแล้วอ่ะคือมันเลิศจริงๆโซดาก็บ้ากินจนร้อนในอ่ะโอเค เดี๋ยวนี้ไปก่อน เดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้บนหัวคลิปนี้นะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย